โอ้โห เหลืองเว้ย นี่เส้นสายยา
อากาศดีๆ แบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นสายชิลสายเต้น สายชนหรือสายไหนๆ ห้ามพลาดเลยครับ Sodario Presents Flex Fest Number 2 ปล่อยเสือเข้าป่า ที่ Flex 102.5 เนรมิตเขาใหญ่ให้เป็นดินแดนแห่งความมันกับ 6 ศิลปิน line up นี้ เรียกว่าโคจรมาเจอกัน อัศจรรย์ใจยิ่งนักบอกเลย
อืม
Modern Dog Joey Boy Mean Sam Flua Crescendo โอ้โห รายชื่อศิลปินในงานนี้บอกเลยว่าคุณไม่ได้นั่งเฉยๆแน่นอนนะฮะ บัตรเสือปืนไวจับก่อนไม่รอแล้วนะ 800 บาทเท่านั้นเองจาก 1,200 บาทนะครับ พร้อม voucher อาหารและเครื่องดื่มมูลค่า 200 บาทสำหรับ 1,000 คนแรกที่จองก็ได้รับหน้ากากผ้าดีไซน์พิเศษ ซึ่งหน้ากากผ้านี่เป็นของตอนนี้เป็นอวัยวะที่ 33 เลยนะฮะ ผลิตโดยโวลต์เป็นแบรนด์ sport brand สัญชาติไทยฟรี ๆ เลยครับ รวมแก๊งรวมเพื่อนให้พร้อมครับ รีบเข้าไปกดจองบัตรกันเลยที่ www.theconcert.com ผู้สนับสนุนของเราครับโซดาลีโอ รวมกันมันกว่า น้ำผักผลไม้สกัดเย็นดอยคำ สดชื่นได้สุขภาพดี ไม่มีน้ำตาล ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ขนมปังกรอบตราโฮมี่โฮมี่อร่อย ใครๆก็รู้ รถยนต์ฮอนด้าและ The Concert Application All Tick Just Click ยากนะครับอาจารย์
เอาเวลาไหนหายใจครับ เรื่องนี้ต้องยกให้นาครับนาอาจารย์ครับ การนำเหนอนี่
21:09 นครับ ชั่วโมงที่ 2 ของนินทาประเทศไทยครับ ตอนนี้สุดยอดทนายความแห่งสยามประเทศ ดรมนชัยจงไกรรัตนกุลนะฮะรับหน้าที่
ครับ
co-host ร่วมในช่วงนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่เกริ่นให้กับคุณผู้ฟังในช่วงที่แล้วว่าเอาแล้ว มาอีกแล้ว
ครับ
โควิด -19 ตอนนี้นะฮะ ทุกพื้นที่ข่าว เพ่งเล็งจับจ้องและมองไปที่เรื่องนี้ การกลับมาระบาดและรอกใหม่หรือเปล่า
อืม
ใช้คำว่าหรือเปล่านิดนึงเดี๋ยวจะตื่นตระหนกกันแต่ที่แน่ๆนะฮะทางตอนบนของประเทศตอนนี้โอ้โห เรียกว่ายอด
เดือด
cancel ยอดคืนตังนี่ เรียกว่าผู้ประกอบการเนี่ยปวดกระบาล
ครับ
วันนี้เราก็เลยต้องเรียนเชิญนะฮะแขกรับเชิญคนพิเศษของเราซึ่งก็เรียกได้ว่าใช้บริการท่าน เป็นประจำว่าอย่างนั้นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์เจตของพวกเราสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
อาจารย์ครับผมเข้าประเด็นเลยครับ
ครับ ครับ
สถานการณ์ที่มีใครก็ไม่รู้ข้ามแดนมาแล้วก็มา super spreader แล้วก็ตอนนี้โอ้โหเรียกว่าพินาศ อาจารย์มองยังไงครับอันดับแรก
จริงๆทุกอย่างเป็นอยู่ในตามที่เราคาดหมายเอาไว้อยู่แล้ว
ครับ
บางครั้งบางคนบอกว่าก็มาเร็วกว่าที่คิดบางคนก็บอกว่ามาช้ากว่าที่คิด
ครับ
พอดีเราต้องมองย้อนกลับไปว่าเราเริ่มรู้จักโรคโควิดตั้งแต่ประมาณสักช่วงต้นปีที่ผ่านมามกรากุมภาและสภาวะที่เราเริ่มกลัวคือประมาณมีนาเมษาจนกระทั่งถึงขนาดพอหลังสงกรานต์เราปิดประเทศกันเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีกระทั่งไม่ใช่แค่ปิดประเทศแต่เราล็อกดาวน์เศรษฐกิจล็อกดาวน์การศึกษาหลายๆอย่างกระเทือนมากบรรยากาศประเทศไทยถูกสร้างให้อยู่ในกรอบเขาเรียกว่าการกลัว
ครับ
มากกว่าการ ตระหนักรู้จักโลกมันเราไปอยู่ที่กรอบของการที่เป็นตระหนกแล้วก็ตื่นกลัวมากมันอาจจะเป็นเข้ากับจริตคนไทยที่ต้องกลัวซะหน่อยหรือจะยอมใส่หน้ากากอะไรต่างๆนี่พอความกลัวเนี่ยถ้าเราไล่มาเรื่อยๆเนี่ยครับเวลามีเคสเกิดขึ้นสักเคส2เคสเนี่ยเราจะตื่นกลัวกันอย่างหนักมากถ้ายังจำเคสที่ระยองได้ที่มีทหารอียิปต์ออกมานอกพื้นที่ปุ๊บก็ปิดกันทั้งจังหวัดเลย
ครับ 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 พังเลยครับ
โรงเรียนก็ปิดหมดเลย
ครับ
สถานการณ์ครั้งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เกินความคาดหวัง คาดหมายนะครับ
ครับ
จะบอกว่าตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยทางการของรัฐเนี่ยก็กลัวสิ่งที่เราเรียกว่าพรมแดนธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องของการที่สามารถข้ามเขตแดนได้โดยง่ายโอเคเราปิดประเทศเราปิดด้วยทางเครื่องบินเราปิดด้วยทางเรือหรือแม้แต่การข้ามสะพานการข้ามรถยนต์ก็ตามแต่พรมแดนธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
แล้วคนก็เคลื่อนที่ผ่านกันถ้ากลับไปย้อนดูข่าวจะมีตั้งแต่ว่ากลัวว่าคนจะเดินข้ามแม่น้ำสุไหงโกลก
ครับ
ทางภาคใต้ทางมาเลเซียเพราะว่าช่วงน้ำแล้งเนี่ยก็เดินข้ามกันได้เลยฝั่งลาวก็สามารถจะข้ามได้ที่แม่โขงและแน่นอนทางด้านพม่าก็เกิดขึ้นได้แต่
อ๋ออาจารย์กำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าช่องทางธรรมชาติ
ช่องทางธรรมชาติซึ่งแน่นอนมันเกิดขึ้นได้ปัญหาก็คือว่าที่ผ่านมามันไม่ค่อยมีเคสในประเทศเพื่อนบ้านเท่าไหร่
ครับ ครับ
แล้วอาจจะมีที่มาเลเซียมีบ้างแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้
ครับ
สถานการณ์คราวนี้มันเกิดภาวะที่ว่าที่พม่า
ครับ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยสถานการณ์มันเกิดที่ยะไข่
ครับ
ครับ
แล้วก็ที่ย่างกุ้ง
ครับ
แล้วไม่มีใครคาดคิดว่าที่ท่าขี้เหล็กจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการระบาดครั้งใหม่โดยเฉพาะโรงแรมวันจีวันที่เป็นข่าวครั้งนี้
ครับ
พอมันเกิดการระบาดภายในนั้นคนที่อยู่ในนั้นสามารถจะเป็นผู้แพร่เชื้อได้
ครับ
แล้วการเคลื่อนที่ของคนข้ามเขตแดนฝั่งพม่าเนี่ย
อืม
เท่าที่ทราบมาเนี่ยมีทุกวันมีมานานแล้วเสียเงินกัน 3,000 4,000
ครับ
แต่พอสถานการณ์ช่วงนี้มันค่อนข้างวิกฤตขึ้นมาก็เสียเงินแพงขึ้นแล้วก็มีคนพยายามจะข้ามมา
ครับ
และนั่นแหละที่ทำให้เราได้เห็นว่าเชื้อมันข้ามกลับประเทศไทย
ครับ
อืม
คือมันระบาดในพม่าก็จริงแต่ว่าที่ผ่านมาคนพม่าเขาไม่ได้ข้ามมาไทยแต่คราวนี้คือคนไทยที่อยู่ฝั่งพม่าแล้วข้ามกลับมาก็เลยมีการแพร่เชื้อขึ้นถ้าเราเปรียบเทียบก็คือว่ามันเหมือนเชื้อเข้ามาเมื่อก่อนอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะการระบาดขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3 วันนี้คนลืมไปหมดแล้วเมื่อก่อนคนจะถามประเทศไทยถึงขั้นที่1หรือยังขั้นที่ 2หรือยังขั้นที่3หรือยังขั้นที่1ขั้นที่2คือภาวะอย่างเงี้ยแบบคนเข้ามาในประเทศแล้วทำให้เกิดการระบาดขึ้นนะครับ
ครับ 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 ครับโทษครับอาจารย์มีคุณผู้ฟังทักว่าเสียงอาจารย์เบาครับ
ได้ครับได้ เสียงเบาก็ต้องอยู่ใกล้โอเคครับ
โอเคครับผม
แล้วก็พอขั้นที่3ที่เรากลัวกันสมัยก่อนคือแบบเข้ามาแล้วระบาดกันเองในประเทศแล้วรัฐก็บอกว่ายังไม่ถึงขั้นที่ 3
ครับ
อืม
จนวันนี้รัฐยังบอกว่าไม่ถึงขั้นที่3
ครับ
ครับ
แต่วันนี้มันคือสถานการณ์เดิมที่กลับมาอีกครั้งมีคนต่างประเทศเข้ามาและระบาดและมีเคสเหมือนกันที่ว่าเข้ามาแล้วก็กระจายไปทีหนึ่งเช่นไปเจอเพื่อนที่อยู่ในรูมเมทในห้องที่พักเดียวกัน
ครับ
ฉะนั้นถ้าผมบอกว่ามันน่ากลัวไหม จริงๆโดยส่วนตัวผมคิดว่ายังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่น่ากลัวมากมันยังไม่ใช่การระบาดโดยแพร่กระจายกว้าง
ครับ
แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราคาดว่ามันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่มันสะท้อนหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องความเรียกว่าไม่ความไม่รัดกุมในกลไกของรัฐ
นิดนึงตอนช่วงต้นอาจารย์พูดแล้วผมชอบคำนี้ฮะว่ามันมีคำว่าตระหนกกับตระหนัก
ครับ
วิธีที่เราใช้ในการประชาสัมพันธ์เนี่ย
อืม
เราจะเน้นไปในเรื่องของความตระหนกมากกว่าให้ทำให้คนกลัว
ครับ
มันทำให้คนกลัวและทำตามง่ายกว่า
ผมคิดว่าอย่างนั้นครับใช่
ฮะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็อยู่กับโลกนี้ด้วยความหวาดกลัว
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นเรื่องของการตระหนัก
ครับ
มากกว่าตระหนก
ครับ
อืม
ช่วงประมาณกุมภามีนาถ้ามีสื่อมาสัมภาษณ์ผมจะเล่าทำนองนั้นเลยผมจะเล่าว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับโรคแล้วจริงๆผ่านมาจะครบปีเนี่ยเรารู้จักโรคมันมากขึ้นเยอะเลย
อ้อม ครับครับ ครับ
ผมเพิ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่งที่เขากลับจากฝรั่งเศสแล้วเขาก็ไปป่วยที่นั่นวันนี้เขาก็ยังแข็งแรงเดินอยู่กับเราสบายมาก
ครับ
คือมันอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าเรารู้จักโรคจริงๆเนี่ยมันก็คือโรคระบาดโรคหนึ่งที่แพร่กระจายออกไป
ครับ
ครับ
แต่ว่าบรรยากาศที่ผ่านมาเราสร้างความกลัวค่อนข้างมาก
ครับ
แล้วบางครั้งเราบางคนก็จะว่าผมว่าผมพูดไม่ค่อยตรงกับที่รัฐต้องการเท่าไหร่นะแต่ว่าบางครั้งเราไปปิดมากเกินไปเนี่ยเศรษฐกิจก็เสียหายการศึกษาก็
ครับ
อืม
เสียหาย
ครับ
มันต้อง balance ดีๆระหว่างทั้งเรื่องของความมั่นคงทางสุขภาพแล้วก็ความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมด้วยแต่สถานการณ์วันนี้ผมว่ามันเป็นที่ผมเกริ่นเมื่อกี้มันสะท้อนหลายๆอย่างว่าเรายังมีช่องโหว่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ งั้นผมเข้าประเด็นเลยกันนะครับอาจารย์มีหลายคนคาดเดา ใช้คำว่าคาดเดาแล้วกันถ้าว่าคาดเดากับคาดการณ์ก็ไม่เหมือนกันนะคาดเดาก็คือความรู้สึกล้วนๆเลยว่าเอาละ ระบาดรอบสองแน่ๆเดี๋ยวต้องกลับไปเคอร์ฟิวเหมือนเดิมแอลกอฮอล์หน้ากากเลยต้องมากักตุนกันอีกไหมเนี่ยแล้วยังไงก็ต้อง นั่นแหละมันจะกลับไปเหมือนที่เราหนักๆสุดที่ผ่านมาเนี่ย
เคยมา
ครับ
อาจารย์มองว่ามันจะไปถึงขั้นนั้นได้ไหมฮะ
คือจริงๆเนี่ยผมก็ยังพยายามบอกว่าครั้งแรกที่เรามีตอนช่วงมีนาเมษาเนี่ยครับมันยังไม่ระบาดจริงจังเท่าไหร่เลยนะ
ครับ
จริงๆแล้วมันมีแค่2จุดที่เราเห็นก็คือว่ามีสถานบันเทิงเกิดขึ้นที่ทองหล่อ
อืม ครับ
อันนั้นก็ประมาณ10กว่าเคสที่เกิดขึ้นเพราะมันเข้าไปโต๊ะเดียวกัน
ครับ
ครับ
อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากคือที่สนามมวย
ครับ
ที่ตอนนี้ติดกันค่อนข้างเยอะผมเพิ่งเจอคุณแมทธิวดีนไปวันก่อนคุณ
ครับ
ครับ
ลีเดียก็เพิ่งเจอกันตั้งคุยเรื่องนี้เหมือนกันว่าติดค่อนข้างเยอะแต่ก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่เดียว
ครับ
มันยังไม่ใช่การระบาดต่อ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 กันในประเทศ
ครับ
ถ้าเล่ากันตรงๆก็คือว่าณวันนั้นน่ะดำเนินนโยบายผิดพลาดอย่างหนึ่งก็คือปิดกรุงเทพ พอปิดกรุงเทพเนี่ยพอเชื้อตอนแรกคือมีเชื้อที่สนามมวยใช่ไหมครับมีการออกไปข้างนอกก็ไปเจอกันพอปิดกรุงเทพเนี่ยคนเดินทางออกนอกกรุงเทพ
ครับ
ตอนนั้นแหละเป็นจังหวะที่จริงๆนโยบายรัฐเลยนะต้องชัดเจนเขามีการแถลงด้วยบอกว่าพยายามจะลดความรุนแรงของการแพร่เชื้อในกรุงเทพลง
อืม ครับ
ครับ
มันก็เลยไปแพร่ที่ต่างจังหวัดเราก็เริ่มเจอว่าจังหวัดนั้นมีจังหวัดนี้มีแต่ว่าไม่ใช่ว่าทั้ง70กว่าจังหวัดของเรามีทุกจังหวัด
อืม
ครับ
ครับ
ถึงวันนี้เนี่ยผ่านมาจนครบปีเนี่ยยังมีหลายจังหวัดเลยที่ไม่เคยเจอแม้แต่เคสเดียวแต่ก็โดนผลกระทบจากการปิดหรือความกลัวนั้นไปด้วยนี่พอความกลัวเกิดขึ้นแน่นอนเกิดอะไรตามมาพอ
ครับ ครับ
panic คุณก็ต้องซื้อ
ครับ
ทุกอย่างเพื่อนผมแม้แต่ผมแซวเล่นอย่างคุณพักภูมิอะไรแพนด้าถ้ารู้จักชื่อเพจเขาดังๆเนี่ยพักภูมิเนี่ย
ครับ ครับ
พักภูมินี่ก่อนใครเลยซื้อของตุนเข้าบ้านเอาหงอาหารเตรียมตัวแบบผมอยู่บ้านได้1 เดือนจะไม่ต้องออกไปเจอที่ไหน
ครับ
นี่คือ <laughs> ขนาดบุคลากรทางการแพทย์ด้วยกันเองทียังต้องระวังหรือว่ามีความกลัวเกิดขึ้น
ครับ
ฉะนั้นตอนนั้นทุกคนคืออะไรตุนได้ก็ตุน และที่สำคัญคือรัฐเอง รัฐควบคุมหน้ากากอนามัยตอนนั้น
อืม
สังเกตไหมครับว่าหน้ากากอนามัยที่เคยหาซื้อได้ง่ายๆ อยู่รัฐบอกว่าเก็บรวบทั้งหมดเลย
ครับ
ที่โรงงานทั้งหมดที่ผลิตขึ้นมารัฐเก็บรวบหมดจะไปแจกจ่ายเอง คนพวกเราก็หาซื้อไม่ได้ ผมเองผมต้องสั่งจีน สั่งเวียดนาม จากกล่องละไม่กี่สิบบาทเนี่ยผมสั่งมา 300-400 บาทตอนนั้น ก็ต้องซื้อเพราะมันไม่มี
ครับ ครับ
แต่วันนี้ถ้าวันนี้เลยเนี่ยผมจะพบว่าเรื่องหน้ากากอนามัยไม่ค่อยห่วงแล้ว เพราะว่าเรามีขายค่อนข้างจะหาซื้อง่ายขึ้นอาจจะราคาเริ่มปรับสูงขึ้นหน่อยแต่หาซื้อง่ายขึ้น
ครับ ครับ
อย่างที่สองคือทางกรมอนามัยเขาก็เข้าใจทำก็คือพยายามโปรโมทเรื่องหน้ากากผ้า
ครับ
เรารู้ว่าหน้ากากผ้าจริงๆไม่ได้ช่วยเรื่องการป้องกันเชื้อเข้าหาเราเท่าไหร่
ครับ
มันไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้น แต่มันช่วยเรื่องการป้องกันการแพร่ออก ที่น่าสนใจของโรคโควิดคือมันสามารถแพร่ระบาดได้แม้ว่าเรายังไม่ป่วย
อืม
ไอ้ที่ตรวจความร้อนกัน thermo scan กันว่าต้องอุณหภูมิไม่ได้ช่วยเท่าไหร่หรอก
ครับ
คุณแค่พอเริ่มมีเชื้อมีจำนวนมากเพียงพอ คุณสามารถแพร่คนอื่นได้ฉะนั้นในประเทศไหนที่ใช้กลยุทธ์แบบไทยเราคือใส่หน้ากากกันเยอะๆแม้แต่เป็นหน้ากากผ้าก็ตามเนี่ย
ครับ
มันช่วยลดการกระจายออกได้ฉะนั้น
กระจาย
ครับ
สถานการณ์มันก็จะช้าลงนั้นเมื่อเรามีเรื่องหน้ากากเราค่อนข้างจะเคลียร์ง่ายแล้วแอลกอฮอล์ช่วงแรกมีกฎหมายมีปัญหาอยู่เรื่องกฎหมายบอกห้ามแอลกอฮอล์ที่ต้องไปทำเป็นพลังงานเป็นน้ำมันห้ามเอามาขายทั่วไป
ครับ ครับ
เขาก็แก้กฎกระทรวงเรียบร้อย
อืม
สามารถเอามาขายได้วันนี้จะพบว่าแอลกอฮอล์ไม่ขาดแคลนแล้ว
ครับ
ครับ
นั้นโดยพื้นฐานเนี่ยผมว่าจริงๆเราอยู่ในเกณฑ์พร้อมมากในการรับมือกับโรค
อืม อืม
แล้วถ้าข้ามปีใหม่มาเนี่ย พอถ้าเกิดมีเรื่องของการที่บอกการท่องเที่ยวจะเริ่มเปลี่ยนไปก็จะมีคนเดินทางมากขึ้นอันเนี้ยผมว่าน่าสนใจว่าเรารับมือพร้อมจริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าที่ดูตอนนี้ประชาชนทั่วไปน่าจะพร้อมเพียงแต่อย่าหย่อนยานเท่านั้นเอง
ครับ หลายคนวิตกกังวล
ครับนะ
แล้วก็อย่างที่เราเกริ่นไปในช่วงแรกก็คือว่าทางตอนเหนือเนี่ยภาคการท่องเที่ยวเนี่ยกระทบกระเทือนเต็มๆจริงๆแล้วเรื่องนี้มันน่าวิตกขนาดไหนเอาทางตอนบนของประเทศไทยตอนนี้เรากำลังจะเข้าวันหยุดปีใหม่
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
พยายามจะบอกกับทุกคนที่ ลูกเพจผมที่ตามเพจผมก็ตามหรือสัมภาษณ์นี้
ครับ
ครับ
ก็ตามว่าโรคโควิดหรือโรคจากโคโรนาไวรัสมันคือโรคของกลุ่มหวัด
ครับ
นะครับมันไม่ใช่โรคการสัมผัสแตะโดนกันแล้วจะติดเชื้อ
ครับ
ไม่ใช่โรคทางเพศสัมพันธ์ด้วยซ้ำมันเป็นโรคของการที่เราหายใจรดกันคุยกันน้ำลายใส่กันมันเป็นโรคของการคลุกคลี
อืม อืม
เราไปสร้างภาพน่ากลัวเหมือนกับว่าถ้าใครโผล่เข้ามาหายใจผ่านเราฟุบเดียวเราจะติดเชื้อไม่ใช่
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นโรคที่คุณต้องคลุกคลีอยู่กับคนอื่นเป็นเวลาเพียงพอเขาบอกว่าวิธีเท่าที่คำนวณง่ายๆนะครับบอกว่าเราถ้าเกิดเรามีโอกาสอยู่กับคนที่ติดเชื้อและทั้งสองคนไม่ใส่หน้ากากทั้งคู่แล้วอยู่ในระยะประมาณ1เมตรและคุยกัน15นาทีเราถึงจะรับปริมาณเชื้อเพียงพอที่ทำให้ร่างกายเราติดเชื้อได้
อื
อ๋อ
ม
รู้สึกไหมฮะมันดูโล่งขึ้นไหมแต่บรรยากาศที่ผ่านมามันก็ใครเดินผ่านสักคนจามปุ้มเราติดแน่ๆเลยเราเดินไปที่ไหนไปแตะก็เข้าห้องน้ำตามหลังใครที่ติดเชื้อเราต้องติดเชื้อด้วยมันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นมันต้องคลุกคลี
อืม
ครับ
นั้นปัญหาของประเทศที่เขาไม่ค่อยจะป้องกันเรื่องของการที่ social distancing การระยะห่างการใส่หน้ากากเนี่ย
แต่ว่าฟัง
มันเลยติดได้ง่าย
อาจารย์ขออนุญาตครับฟังแบบนี้เนี่ยดูไม่น่ากังวลเท่าไหร่
อืม
แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราสื่อสารอย่างที่อาจารย์บอกไปในคนหมู่มากเนี่ยแหมผมกลัวว่ามันความเห็นส่วนบุคคลอคติหรืออะไรบางอย่างหรือองค์ความรู้ที่มีเนี่ยมันจะเจือปนมันจะทำให้หลักคิดเนี่ยมันเจือสมกับอะไรบางอย่างแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเฮ้ยมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนึกออกไหมฮะ
มันหละหลวมเนอะ ใช่ครับ ก็เลยปล่อยปละ
ฮะ
ก็กลายเป็นหย่อนยานอีกอะไรเงี้ยฮะ
ละเลย หย่อนยานไป
เนี่ยมันเป็นความยากสำหรับคนไทยนะครับคือกรมอนามัยเองหรือกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยผมบอกแล้ว
ฮะ
strategy เขาว่าเปลี่ยนมาเรื่อยๆเลย
ครับ
จากช่วงตอนแรกนี่เขาแบบทำซะจนน่ากลัวเกินเหตุหรือแม้แต่การเรียกร้องให้เราต้องช่วยกันลดไม่ให้มีใครติดเชื้อเลยให้ต้องเป็นศูนย์
ครับ
ศูนย์คนต่อเนื่องยาวนานหลายเดือนอยู่ๆพอตอนนี้มาเปลี่ยนว่าเฮ้ยมันเป็นศูนย์ไปไม่ได้หรอกเราต้องยอมรับมีเชื้อเข้ามาได้วันนี้มาบอกว่ากรมอนามัยเองนะฮะออกรูปมาด้วยซ้ำว่า
ใช่ครับ
ครับ
กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงก็คืออย่างผมเล่าเมื่อกี้มีการพูดคุยกันอยู่บ้านเดียวกันกินข้าวด้วยกันคนอื่นไม่ได้เสี่ยงเลยนะแต่ความทรงจำของความกลัวไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
เพราะเพื่อนผมเขาเพิ่งไปงานสิงเฟสมาก็บอกว่าดีนะบินกลับมาทันตอนก่อนคุณนั้นเขาจะมาไม่งั้นแย่ไปแน่ๆเลยเนี่ย
ครับ
แล้วบอกว่าไม่ใช่คุณอยู่ในที่โล่งแจ้งขนาดนั้นน่ะโอกาสที่จะติดเชื้อมันต่ำมาก
อืม
อืม
ถ้าในห้องสมมติทำไมโรงแรมวันจีวันถึงติดเชื้อกันง่ายเพราะมันเป็นอาคารอับ
ครับ
ระบบแอร์มันก็วนอยู่แค่นั้นแล้วคนเข้าโรงแรมอย่างนี้แน่นอนทุกคนก็ปล่อยกันตัวสบายบางคนคิดว่าสแกนแค่ข้างหน้าฉันไม่ตัวร้อนไม่เป็นไข้เข้าไปก็ทำตัวตามสบายได้แล้ว
ครับ ครับ
นี่คือความหย่อนยานที่เกิดขึ้นซึ่งผมว่าอย่างเงี้ยคือถ้าไม่รัฐ เอาวิชาการจริงๆมานั่งคุยให้ประชาชนเข้า